สวัสดีครับ วิถีช่างวันนี้นะครับ จินจะมานำเสนอวิธีการเช็ดทำความสะอาดหมึกสแตมป์ที่ติดบนผิวหนังของเรานะครับ เพราะว่า พอดีจินไปเที่ยวงานกาชาดมาเมื่อวาน ก็เลยได้ หมึกสแตมป์นี้มา ก็เลยมานึกออกว่าโอ้ได้มาแล้วเราจะจัดการกับมันยังไง แล้วก็สำหรับคุณแม่บ้านที่แบบลูกๆเล่น เล่นหมึกเนี่ยหมึกหมึกสแตมป์เนี่ยพอดีอยู่บ้านก็มี ที่เขาเอาไปประทับตายางอะ แล้วก็ เอาไม่ออกอย่างเงี้ย จินก็เลยมีวิธีการมานำเสนอแบบทริคเล็กๆน้อยๆในการทำความสะอาดหมึกแบบนี้ กับผิวหนังของเรา เราก็ต้องเอาอะไรที่มัน ไม่ใช่สารเคมีที่รุนแรงสำหรับผิวเราเนาะ จินก็เลยเอาครีมบำรุงผิวนี่แหละ อย่างตัวนี้จิน อย่างที่เห็นนี่นะ เอายี่ห้อไหนก็ได้หรอกพอดีอยู่บ้านมียี่ห้อนี้ เอาใส่ไปเลย ก็มันบำรุงผิวเราเนาะ ดูนะ ถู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  อันนี้มันกับผิวเราก็คงไม่อยากให้สารเคมีใดๆมาลงมาก อันนี้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ มันก็คงนานพอสมควรแล้วล่ะ อาบน้ำถูสบู่ทั่วไปนะนี่มันก็ได้จางแค่นี้นะ ดังนั้นบอกเลยว่าสบู่ไม่ออก จริงก็ปล่อยไว้ข้ามคืนไปนะก็ลืมอ่ะ นี่เช็ดออก อันนี้พอดีกินเป็นแผล ก็กลายเป็นว่า ซึมเข้าไปในนี้นิดหน่อย นะออกแล้ว ง่ายดีไหม บำรุงผิวเราด้วย ถ้ามันเป็นใหม่ๆมันก็คงจะออกหมดเกลี้ยงเลยล่ะ เอาเดี๋ยวลองให้ดู สมมติเราโดนใหม่ๆแล้วกัน อืมอืม อืม นี่ โดนใหม่ๆเนาะ เดี๋ยวให้ดูว่ามันแห้งก่อน เวลาเราเช็ดมันก็จะทิ้งแบบนี้ เช็ดออกแล้ว เพราะว่า ผิวหนังของเรามันมีความมันอยู่แล้ว โอเค นะ อย่างน้อยก็เจือจางอย่างน้อยก็แบบ ออกไปแล้ว เสร็จเรียบร้อยง่ายๆนะครับถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับโดนหมึกสแตมป์ที่แขนที่ผิวหนังของเรา กำจัดด้วยครีมบำรุงผิวนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ